วันนี้เราจะมารับบทเป็นหมอแชงนะครับผมโดยการสอนคณิตศาสตร์ ไม่ได้สอนชีวะนะ
ไหวไหมคณิตศาสตร์นะอีดอก
ไหวดีครับผม วันนี้ไหวนะครับผมเรามาทำแบบ
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกคณิตศาสตร์
อะไร
ไปไปกับสายวิทย์คณิตได้อยู่
เออได้เออวันนี้นะครับผม
สายวิทย์ได้อยู่ เด็กวิทย์กับเด็กคณิตอุ้ยไปกันได้
ถ้าเป็นหมอแชงใช่ปะ หมอแชงแบบเล่นโลแบบร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาสอนคณิตศาสตร์นะครับผมในการใช้
อืม
พื้นฐานของคณิตศาสตร์นะครับก็คือ ลงท้ายได้ห้า กำลังสอง นะครับ
มึงตอบให้ถูกนะมึงถ้ามึงตอบผิดดิกูกูจะหาแตกนะอีอีดอกทอง
กูสอน อ่าอ่าอ่าโอเคนะครับผมเราก็มาสอนพื้นฐานในการแบบตอนมัธยมนะฮะก็คือเราจะเห็นยี่สิบห้ายกกำลังสอง นะฮะ ก็คืออะไรครับผมยี่สิบห้า คูณกับ ยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ตอบมา คุณพระเทว
มาตอบหาครูมาตอบหาครู ขี้ข้าน
เท่ากับหก เท่ากับหกร้อยยี่สิบห้า เทคนิค
ขี้ข้านค่ะครู
เทคนิค
ว่ายัง เรียบมาโดนเราหนูหนูเอาขึ้นครูหมดแล้วแหม
เทคนิคเทคนิคมีดังนี้ก็คือเราต้องเก่งแม่สุดคูณก่อนนะฮะอย่างเช่น หกสิบห้าเอาอีดอกเปลี่ยนปากกาก่อน หกสิบห้า
สังกัดอีดอก
คูณหกสิบห้า
มันไม่ได้
นะฮะก็คือหกสิบห้ากำลังสอง วิธีทำทำยังไงเอ่ย ก็คือเอาห้านะฮะคูณท้ายคูณท้ายก็คือห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้าเติมยี่สิบห้าไปก่อนเลยฮะว่าเดี๋ยว ลงท้ายได้ห้าเติมยี่สิบห้าไปก่อนเลย นะครับผมหกอันนี้หมดเป็นหนึ่งฮะ ก็กลายเป็นอะไรก็กลายเป็นเจ็ด เจ็ดคูณกับอะไรคูณกับหกครับผมเจ็ดหกเท่ากับสี่สิบสอง คำตอบก็คือสองพัน สองร้อยยี่สิบห้าครับผม ง่ายไหมง่ายนะครับผม กูสอนใครวะเนี่ย
สอนไข่วะนั่นนะ ไอ้กูแล้วไม่ฟังแล้วหนึ่ง ไอ้ตัวเลขเยอะๆนี่กูแล้วไม่ฟังแล้วหนึ่ง
ต่อไปฮะเท่าไหร่เก้าสิบห้ากำลังสองได้เท่าไหร่ครับผม อ่าห้าคูณห้าเท่ากับเท่าไหร่ฮะ ยี่สิบห้านะครับผมเสียกูเป็นที่อะไร ทีนี้ให้อะไร
พอเถอะ
ให้บอกหนึ่งเป็นสิบ
กูสงสารเสียงมึงว่ะเฮีย
สิบคูณเก้าเท่าไหร่เก้าสิบ ตอบเก้าพันยี่สิบห้านะเออ
เสียงเสียงมึงนี่ชวนกูหลับชิบหายเลยไอ้เฮีย จริง
ก็นี่ครับผมเทคนิค การลงท้ายด้วยห้ายกกำลังสองของ เอ่ออีคุณหมอแชง
กูเลยอยากชอบ
เออนี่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  ปั๊บเออสวยก็ง่ายๆนะครับผม ในการทำ คณิตศาสตร์เกี่ยวกับพื้นฐานนะฮะน้องมัธยมก็สามารถใช้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่ชมคลิปนี้ด้วยนะฮะไปแล้วครับขอบคุณมากครับ
<laughs>